ฤดูกาลแห่งราศีธนู ช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก Ascension Light Worker แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเนต สู่เหล่าผู้ปฏิบัติงานแห่งแสงสว่าง ผู้เบิกทางสู่การเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ พวกเราได้ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลแห่งราศีธนูแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ความสนับสนุน ความสำเร็จใหม่ๆ การเติบโต ความเจริญรุ่งเรือง ความคิดบวก ผลตอบแทน และปาฏิหาริย์ ในฤดูกาลใหม่นี้ จะมีโอกาสมากมายในการปรับตัวเข้าสู่ความเป็นจริง การแสดงออกของโลกใบใหม่ การพัฒนาแบบก้าวกระโดด และการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับแหล่งกำเนิดแห่งความรัก การค้นพบจุดมุ่งหมายในช่วงฤดูกาลแห่งราศีธนูนี้ หลายคนจะรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจให้ค้นพบจุดมุ่งหมาย ความหลงใหล และความจริงของตนเอง ผ่านประสบการณ์ใหม่ๆ การเดินทาง การศึกษา การสำรวจ และการแสวงหาความรู้เชิงอภิปรัชญา พลังงานของราศีธนู ช่วยให้เราเชื่อมต่อกับแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เราทำตามเสียงเรียกร้องจากหัวใจ โดยปราศจากข้อสงสัยหรือการตัดสินใดๆ มันกระตุ้นให้เราปลดปล่อยข้อจำกัดและพันธนาการในอดีต เพื่อโอบรับอิสรภาพแห่งการเกิด พลังแห่งการขยายตัว ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งการขยายตัว โชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ จะทำงานอย่างแข็งขัน ในช่วงเวลานี้นำพาแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ความกระตือรือร้น และความคิดบวกเข้ามา พลังงานของราศีธนู จะนำมาซึ่งแรงสั่นสะเทือน แห่งความหวัง และการมองโลกในแง่ดี ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตั้งเป้าหมายที่แข็งแกร่งขึ้น และมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่สอดคล้องกัน ซึ่งจะเพิ่มความเข้าใจและการรับรู้ของคุณ นี้เป็นช่วงเวลาแห่งความคิดสร้างสรรค์ ที่จะนำคุณไปสู่แรงบันดาลใจในระดับใหม่ การปลดปล่อยขีดจำกัด พลังงานของดาวเคราะห์ราศีธนูจะช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับแรงบันดาลใจและนำทางให้คุณทำตามเสียงหัวใจของคุณโดยปราศจาก การวิพากษ์วิจารณ์ตนเองในขณะที่คุณดำเนินต่อไป บนเส้นทางที่แท้จริงของคุณ มันจะช่วยให้คุณปลดปล่อย ข้อจำกัด และพันธนาการในอดีต เนื่องจากราศีธนูเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ที่จะช่วยให้เราเปิดรับความจริงและปัญญาที่สูงขึ้น ความจริงภายในคือแสงนำทางของเรา ราศีธนูคือผู้ถือครองความจริงและผู้แสวงหาความจริง สิ่งใดก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับความจริงจะถูกเน้นย้ำให้ฤดูกาลนี้ จากราศีพิจิกสู่ราศีธนู ดวงอาทิตย์ได้เคลื่อนตัวจากราศีพิจิกที่เป็นน้ำ มีความอ่อนไหวและรุนแรงไปสู่ราศีธนูที่มองการไกล ชอบผจญภัยและเปี่ยมไปด้วยไฟ ซึ่งถูกปกครองโดยการขยายตัวของดาวพฤหัสบดี เราได้ละทิ้งอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งของราศีพิจิก เพื่อปลดปล่อยการมุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และเพื่อรับพลังงานที่เบิกบานและเปิดเผยมากขึ้น พร้อมกับความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ในความจริง ข้ามสะพานสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ฤดูกาลแห่งราศีธนูนี้ เกี่ยวกับการได้รับปัญญาที่สูงขึ้น และการข้ามสะพาน 4D ไปถึง 5D ไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น ทั้งดวงอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี ในราศีธนูจะนำมาซึ่งความถี่ที่เพิ่มขึ้น และพลังงานสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น การโอบรับพลังงานแห่งดาวเคราะห์ที่ช่วยบรรเทาความเบาและพลังงานบวกนี้ จะเชื่อมโยงคุณกับปัญญาที่สูงขึ้น พลังงานแห่งความหวังและการมองโลกในแง่ดี พลังงานของดาวเคราะห์ดวงใหม่นำมาซึ่งพลังงานแห่งความหวัง และการมองโลกในแง่ดีอย่างล้นเหลือ ทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการตั้งเป้าหมายที่จะชัดเจน และแข็งแกร่งขึ้น เพื่อการสิ้นสุดแห่งปีที่สดใสยิ่งขึ้น มีพลังงานใหม่ๆมากมาย รอให้เราซึมซับและใช้ประโยชน์ในช่วงข้างขึ้นข้างแรม ที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานบวกและมีชีวิตชีวา โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ มันมอบโอกาสให้เราทุกคนได้เริ่มต้นใหม่ ในวัฏจักรใหม่ ที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นของการผจญภัย มอบโอกาสให้เรามุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่เพิ่มพูนความเข้าใจ การรับรู้ และความกล้าหาญในการขยายขอบเขตใหม่ๆ ราศีธนูยังเป็นสัญลักษณ์ของความจริง และสิ่งใดก็ตามที่ไม่สอดคล้องกับความจริง จะถูกเน้นย้ำในช่วงเวลานี้ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งดาวเคราะห์ที่สร้างสรรค์ ซึ่งนำมาซึ่งความหวังและแรงบันดาลใจครั้งใหม่ การปลดปล่อยพลังงานที่ไม่สอดคล้อง ผู้ที่กำลังเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์กำลังปลดปล่อยพลังงานที่ไม่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพลังงานใหม่ของปี 2025 พวกเขาจะจากปีนี้ไปอย่างเบิกบาน รู้สึกสดชื่นและพร้อมที่จะโอบรับพลังงานโลกใบใหม่ ในขณะที่มันกำลังเตรียมพร้อมที่จะปรากฏให้เห็น พลังงานใดๆที่ไม่ส่งผลดีต่อตัวตนที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์กำลังจะจากไปเพื่อประโยชน์สูงสุดและจะไม่หวนกลับมาอีกในชีวิตนี้หรือชีวิตใดๆ การเรียกคืนพลังที่สูญเสียไปอย่างมีสติ การทำให้ตัวเองมีเหตุผล รู้สึกปลอดภัยและได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงพลังงานโลกใบใหม่ วิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์จำนวนมากกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงพลังงานโลกใบใหม่ และสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานครั้งสำคัญและรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นบนโลก ในปีหน้าช่องว่างระหว่างสองโลกของจิตสำนึกที่แตกต่าง จะเด่นชัดและชัดเจนยิ่งขึ้น การตระหนักรู้นี้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับประสบการณ์และเส้นเวลาในอนาคตบนโลก ช่องว่างระหว่างสองโลกนี้กำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเขาปะทะกัน และตอนนี้กำลังแยกออกจากกันอย่างรวดเร็ว การเยียวยาในระดับต่อไป ในช่วงเวลานี้ ผู้ที่กำลังเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ หลายคนอาจกำลังประสบกับการเยียวยาในระดับต่อไป การชำระล้างชีวิตในอดีต การดาวน์โหลดข้อมูลจากจักรวาล ประสบการณ์เหล่านี้อาจปรากฏออกมาในรูปแบบของการรู้สึกไม่สบาย หรือต้องการการพักผ่อน การนอนหลับมากกว่าปกติ นอกจากนี้ยังอาจเห็นรอยหรือผื่นใหม่ๆบนผิวหนัง ในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากร่างกายได้รับการบาดเจ็บในชีวิตที่แล้ว การพักผ่อนและการเชื่อมต่อ หากคุณรู้สึกหนักใจหรือหลงทาง การถอยห่างออกมา เคารพเสียงเรียกร้อง ให้ใช้เวลาในการไตร่ตรอง ทำสมาธิ เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดแห่งแสงสว่าง และเจาะลึกเข้าไปในตัวเอง ในขณะที่พลังงานของคุณกำลังได้รับการปรับเทียบใหม่ อาจเป็นประโยชน์ การดาวน์โหลดรหัสแสงจักรวาลเหล่านี้ มีไว้เพื่อเสริมสร้างของประทานและความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณ เพื่อให้คุณสอดคล้องกับพลังงานใหม่ของโลก จัดลำดับความสำคัญของการพักผ่อน การตัดการเชื่อมต่อก่อนที่จะเชื่อมต่อกับกริดพลังงานใหม่ ความปรารถนาในการเปลี่ยนแปลง ความปรารถนาในการเปลี่ยนแปลงที่จะสอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนจะเพิ่มขึ้น ในราศีธนู ซึ่งถูกปกครองโดยชาวดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความอุดมสมบูรณ์ และการขยายตัว ในขณะที่คุณเปลี่ยนจากช่วงหนึ่งไปสู่อีกช่วงหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ช่วงเวลาแห่งการวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นี้ เป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ซึ่งนำมาซึ่งประสบการณ์และโอกาสใหม่ๆ มาสู่คุณ จงจำไว้ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากและดูเหมือนท้าทายนั้น เป็นเพียงชั่วคราว ความยืดหยุ่นและการมีสติ ผู้ที่กำลังเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ มีความยืดหยุ่นสูง ยังคงอยู่ในปัจจุบัน รับฟังเสียงภายในท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆ เมื่อถึงเวลา อารมณ์จะคงที่ ความชัดเจนจะปรากฏขึ้น และเส้นทางข้างหน้าจะเผยให้เห็นอย่างเต็มที่ ความอดทนและความเห็นอกเห็นใจตนเอง ในขณะที่เราเดินทางผ่านช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความอดทนและความเห็นอกเห็นใจตนเองจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ให้เวลากับตัวเองในการปรับตัวและพัฒนา ตระหนักถึง พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเผยออกมาภายใน เปิดใจรับความรัก การเปิดใจรับความรักตัวเองและผู้อื่น ในขณะที่ความก้าวหน้าเกิดขึ้นภายใน ปล่อยให้จักรวาลส่องสว่างแก่นแท้ของความรักในชีวิตคุณ ด้วยการเสริมสร้างความคิดบวกภายใน ความแข็งแกร่งและการเปิดกว้าง นำทางผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงภายในที่รุนแรงนี้ ด้วยความสง่างามและความยืดหยุ่น เชื่อมั่นในกระบวนการและเชื่อในความเปลี่ยนแปลงที่สวยงามรออยู่ข้างหน้า การเดินทางถอยหลังเข้าคลองของดาวพุธ การเดินทางถอยหลังเข้าคลองของดาวพุธ ผ่านพลังงานเชิงปรัชญาของราศีธนู เป็นช่วงเวลาที่เราเปิดรับการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมตามธรรมชาติ และมีความต้องการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่นที่มีใจเดียวกันมากขึ้น จุดมุ่งหมายของโลก พลังงานของราศีธนูมุ่งเน้นไปที่จุดมุ่งหมายร่วมกันของโลก การเดินทางถอยหลังเข้าคลองของดาวพุธผ่านราศีนี้จะยกระดับอารมณ์ของเรา และสนับสนุนและเสริมสร้างความสามารถในการหยั่งรู้ของเรา คำแนะนำจากทีมสว่างแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ทีมแสงสว่างแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ แนะนำให้เราทุกคนใช้ชีวิตแท้จริง และด้วยอำนาจอธิปไตย เนื่องจากพลังงานและแรงแห่งความเป็นคู่ บนโลกใบนี้สามารถเพิ่มขึ้นได้ในช่วงเวลานี้ พวกมันไม่ได้ซ่อนตัวอยู่อีกต่อไป พลังงานของดาวเคราะห์ราศีธนูจะเน้นย้ำถึงการแบ่งแยกของโลกใบนี้ วิญญาณที่กำลังเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ มีโอกาสที่จะเห็นแผนการศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังทำงาน นำมาซึ่งการรับรู้ที่มากขึ้น ช่วยให้เรามองสิ่งต่างๆจากมุมมองที่จริงใจ มีความหมายและเปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น พลังงานแห่งการขยายตัวของดาวพฤหัสบดี จะช่วยให้หลายคนกลับมาสู่เส้นทาง และนำความกระตือรือร้น และความคิดบวกเข้ามาในชีวิตมากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการมุ่งเน้นไปที่ความปรารถนา ความหวังและความฝันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น โอบรับพลังงานของดาวเคราะห์ดวงใหม่ และใช้มันเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยความรักและการอุทิศตนในการรับใช้การเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ บทนี้กล่าวถึงพลังงานของอิทธิพลของราศีธนูที่มีต่อผู้คนในช่วงเวลานี้ โดยเน้นที่การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ การเติบโตส่วนบุคคล และการเตรียมพร้อมสำหรับพลังงานโลกใหม่ใบนี้ ปี 2025 แง่คิด ความจริงภายในแสงนำทางของเรา จงจำไว้ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบาก และดูเหมือนท้าทายนั้น เป็นเพียงชั่วคราว ให้เวลาตัวเองในการปรับตัว และพัฒนา เชื่อมั่นในกระบวนการ และเชื่อในความเปลี่ยนแปลงที่สวยงามรออยู่ข้างหน้า ด้วยรัก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังค่ะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณมากๆค่ะ